Angel Channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ๆของแก้มพีทค่ะ
หมายถึงว่ามันมันยัง
แตกเป็น
พี่ควรขาย
ไปได้อยู่ไหมหรือว่ามันโอเวอร์นะ
มันไปแต่มันช้าลดไปเลยก็ได้
คุณเอคุณอาคุณอาสวัสดีค่ะ
อ๋อเข้าใจผมมันเหมือนเป็น เป็นสต็อกเก่าอะมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ถึงบอกมันจำนวนมันไม่ไม่ไม่ตรงมากเพื่อน แต่เนี่ยเพื่อนก็ต้องเอาว่าไม่ไปด้วยนะคะ
ปีปีป้าป้า บูบู
มาแล้ว
อ่ะแล้วตัวละคิว
นั่นนี่
หลอกกันไปมาเหรอ ถามจริง
มาแกงเหรอ
หลอกกันไปหลอกกันไป
หลอกกันเล่นหรือเปล่า
ไม่พวกไม่รับเลยนะ
ทุกคนวันนี้จะมีราคาดีมากๆแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับ ฝากแชร์หน่อยนะใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะ
เกลเหรอ
หืม
หลายชั่วโมงแล้วเกลเหรอ
ขายพรุ่งนี้กับวันนี้
พรุ่งนี้ขายอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็แพ็ควันเริ่มแพ็ควันศุกร์นะคะ
ที่กอดโทรศัพท์มีจ้ะแม่
ไม่ มาเลย ไอ้
เอาบอ
ไอ้ไอ้ที่ไหนมันมีทั้งหมด
เฮ้ยนี่ของน้องอะเอาไปยังเอาไปให้น้องยัง
กองเขียวกองเขียว
ยังเลยค่ะ
ไม่หอมมากเลยเหรอ
ดูหลังเนี่ยดูให้หน่อยมีกี่กล่อง
ไปไหนอะ อันให้น้องอยู่ไหนไม่รู้พี่พีท พอนี่ของหนู
ทุกคนใครยังอยากได้บู้ฟักทองยังมีนะครับบู้ฟักทองยังมีเหลือนะ
รอเขาเข้าก่อนเจ
ฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์หน่อยนะ
อ๋อนี่นี่แหละของน้องป่ะ
ใช่ฝาก
วันนี้อุ่นมากไม่โดนแอร์
พี่จุ๋มแยกไว้เลยเดี๋ยวพี่พีทลืมอีก
ใคร ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับช่วงนี้ Facebook มัน ไม่ค่อยแจ้งเตือน
เออ สลาเบะ
วอนวอนนี่เท่าไหร่วอนนี่คือใครอ่ะ
วันนี้คือ ตัวอะไร
ใครคือวอนนี่
อะไรครับพี่จุ๋ม
เก้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ซอนนี่
ตอนนี้
ซอนนี่เก้าร้อยห้าสิบบาท C
หกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่งค่ะ
C cat หกเก้าหนึ่งค่ะซอนนี่นะคะซอนนี่
นี่คือความจำดีอะเนี่ย
C cat หกเก้าหนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบบาทใครเอาพิมพ์ได้เลยมีจำนวนน่ารักมากมากอดโทรศัพท์น่ารักมาก C cat หกเก้าหนึ่ง เป็นคอสัตว์นะคะคอผลไม้ไม่มี
นี่ไงของคุณ
เป็นรุ่นหันหน้าเข้าโทรศัพท์นะแบบนี้นะไม่ได้หันหลังนะ C cat หกเก้าหนึ่งใช่เห็นไหมมันไม่แจ้งเตือนเนาะได้แล้วแล้ว เข้าใหม่เท่านั้นเลยใช่
มีตัวไหนเนี่ย
ของเข้าใหม่เยอะ
โอ้แล้วไม่หลับ
ตัวนะตัวนะ
ใครเอา C cat หกเก้าหนึ่งครับ เดบี้ทีเดบี้ทีมากันหรอมีนี่หมดป่ะ
มันก็ลองหมดแล้วค่ะ
พี่พี่จุ๋มตัวตัวตัวหลง ดีสองคือตัวอะไรนะ
ไหนคะ
ตู้ตู้หลง
เอาลูกชิ้นก่อนดิ
ตู้ตู้หลง
นี่ไงสี่สี่แปดใช่ไหม
สี่สี่เก้า
อืมสี่สี่เก้านี่ไง
หน้าตาเป็นไงนะ
ที่น่ารักน่ารักอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ทวิน
มึงอยู่ไหนอ่ะ แล้วทำไมตื่นช้ากว่าฉันอ่ะ
ทวินรหัสอะไรนะ พี่พี่นนทวินมันรหัสอะไรนะคะ
ตัวไหนลูก
ไปทำไมอ่ะ
ของ C ใช่ไหม
โอ้กูจะลาแบ
ทำไงนะ
ทำไม
เอาของอะไร
C หกสองสองครับ
แล้วถึงยัง โอเค จนเขาจะไลฟ์เสร็จแล้วเนาะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ
บาย
C
คุณพี่ไม่กินเหรอคะเนี่ย
cat หกสองสอง
กินไปสามเม็ดสี่เม็ดเดี๋ยวค่อยกินต่อครับ
เอา
C cat หกสองสองพี่พีท
จ๋า
ไม่วันนี้เราจะ ให้
C cat หกสองสอง
ให้อีกวันเหรอราคาถูกขนาดเนี้ย
เออว่ะเมื่อวานให้เจ็ดร้อยห้าสิบละ
วันนี้ เออ วันนี้เราบอกเราจะขายแปดร้อย
พูดแล้วก็ต้องให้อีกวัน <laughs> กำลงกำไรไม่ได้แล้ว
เมื่อวานเป็น exclusive
ไม่ทันละ
วันหวยออก
ได้เท่าเดิม ได้ราคาเดิม
แบบไม่เช็คนะ C cat หกสองสองค่ะ
ถูกมาก
น่ายักษ์
เจ็ดร้อยอะคุณหนุ่ม
เจ็ดร้อยห้าสิบ น่ารักมากเลยนะ
เห็นพี่เต้หิวน่ารักมาก
ถูกมากเลยนะ
ใช่ ใครหิ้วก็น่ารัก
จริงๆ
คนหิวก็น่ารัก
อันเนี้ยน่ารักทุกตัว C cat หกสองสองใครเอาอยากได้เป็นวิธีสี่ร้อย
มันดูแพงนะ
ซุปได้วิธีสี่ร้อย Super Secret มาแล้ว เออลด เจ็ดร้อยห้าสิบทักข้อความหลังบ้านแล้วพิมพ์รหัสนะคะเดี๋ยวพี่พีก็จะเทของให้วันนี้เธอ
น่ารักมาก
อยากได้อะไรกันครับ
เห็นว่าอย่างนี้น้องน่ารักมากเวลาห้อยนะจะบอก
เอาลงลูกชิ้นแบบหักคอเลยได้ไหม
เด่นมากพี่เต้หิ้วมา